สวัสดีจ้ามื้อนี้มารับบริการยังดีจ้า
พอดีวันนี้พี่จะเอารถมาถ่ายน้ำมันเครื่อง นานไหมพอดีพี่จะรีบไปค่ายมู่มู่กำลังแพงเลยเนี่ย
วันนานเลยจ้าพอดีมีโปรโมชั่นถ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด่วนภายในสิบห้านาทีซาก็นี่คราวหน้าเปลี่ยนฟรีไปโลด
จัดมาเดี๋ยวถ้าเกินสิบห้านาทีนะจะขอให้พระเจ้าลงโทษยังหนัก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 เลย
ลูกค้าเชิญทางนี้เลยจ้า พี่รัตนาได้เอาสมุดมาป่ะจ้า ซื้อรัตนาเบอร์โทรได้เปลี่ยนมาจ้ะ
ฉันใช้เบอร์เดิม
โอเคจ้ะ เดี๋ยวคุณพี่รัตนาเชิญจับเวลาได้เลยจ้ะ เดี๋ยวนั่งรอด้านในเลยจ้ะพี่รัตนา ไอ้บ้านโนดแบบร้อยสิบถ้าเปลี่ยน
เว็บร้อยสิบท้าเปลี่ยน
พี่รัตนารถพี่รัตนาเสร็จแล้วจ้ะ
ฮะเสร็จแล้วเหรอทำไมไวจังยังไม่ทันจะได้นั่งเลย
เดี๋ยวพี่รัตนาเชิญไปดูรถข้างนอกเลยจ้ะ อันนี้คือเวลาที่เขาใส่ไปเลยจ้ะสิบเอ็ดนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีแล้วมื้อนี้เขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็แหวนรองสิบบาทรวมเป็นร้อยเก้าบาทจ้ะ
ฮะ ค่าน้ำมันเครื่อง ร้อยเก้าบาทถูกกว่าหมูกิโลนึงอีกสมัยนี้โอ้โห
แถมเขายังเช็คระบบต่างๆให้เลยนะจ๊ะ
เช็คให้ระบบต่างๆอีกสิบกว่ารายการด้วย
เดี๋ยวพี่รัตนาครั้งต่อไปเข้ามาเช็คตามระยะที่ศูนย์ Lohengmong Sales and Service จำกัดยินดีให้บริการจ้ะขอบคุณค่ะ